เฮ้ย มันมาป่วนป่ากู
มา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 เติมอยู่ ติ๊กแล้ว
ตาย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 
ความรู้สึกเหมือนเล่นฮอนแม่ก็โดตาเลยว่ะตอน
โอ้โหลิงแม่ง skill ห้า skill เลยเหรอวะเนี่ยเอ้ย ไอ้ยสี่ skill
สวย
เดี๋ยวมึงรอกูเหล็กก่อนนะมึงเจาะทอง ไม่ไหวแล้วอยากเหล็กแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่ายเดี๋ยวค่าย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับแล้ว โคตรเกลียด
ไม้
ช่วงเวลาเจอตัวที่อ่ะ โดนกู
นอนมานี่นะ
ตัวเขากระจอกกระจอกอี
เฮ้ยพี่ขึ้นอยู่ ฮะ
หนึ่งแบบพี่ไม่ขึ้นมาเลย
เฮ้ยมึงอย่าไปหนึ่งวานอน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 
เฮ้ยจ่อ เฮ้ยจ่อจ่อ
วานอน
ไหวกูไหว
ไหวหมดแหละไอ้เหี้ย
สุขภาพนะ
ไอ้เหี้ยแม่งคาฟินี่
ไหวอย่างเดียวเลย
คาฟินี่โมบายเจน
ไม่อะตัวนี้ก็จอกเยอะเลยมันดันเบามาก
พิมพ์คุยกันได้นะครับแชทพิมพ์คุยกันได้นะ
ตั้งแต่เช้าเย็นอะ ตั้งแต่ต้นยันเลทอะมันเบาเบา
เว้ยตัวใจถึงมังกรเหรอ
มันมาแท็กกูว่ากูไง
อุ้ยเหี้ยเอ้ยโดน
กูทำข้ามาแล้วตามของข้า
น้องเปิดกล่องนี้ ถ้าเราทำเป็นแบบ
มันที่เป็นไอ้พม่าแย่งกันตายไปแล้ว
ติดตามเพิ่มเติมหน่อย ตอนนี้ มีอะไรวิ่งขึ้นมาบ้างตอนนี้
เดี๋ยวมึงเอาเลย
จะโม้เหรอวะ
ดักครับจังหวะนี้ดัก มาเปล่ามาเปล่าเฮ้ยลองหนว่ะไอ้เหี้ย กูเห็นด้วย
เฮ้ย ครับ
มาแล้วบานอนสามล่าง
อืม
ตัวเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูยิงอย่างนี้กูว่าคาเฟนี่สัส
โอ้
เชื่อกูตัวนี้กระจอก ไม่ตัวที่แบบต้นกระเบาเลยกระเบาไม่มีอะไรดีเลยอะแต่ว่า มันก็เก่งนะ แต่แค่ต้นเบาเลยเบาอะ
แม่งกลับทางแน่เลย
เล่นเจอเขาเด่นอันนั้นเลยละเอาเรือ
อืม
อย่าง ฮะ
โอ้ไม่ตายด้วย ไม่ตายอีกโอ้
นี่
อย่าตายอย่าตาย
เดี๋ยวเรือก็กลับแล้ว มาไปแล้ว
เฮ้ยเขียวแม่งดักพุ่มว่ะ
เกี่ยวทำไมมันอยู่กูหมดเลยตอนนี้
โอ้โหตีไม่ถึงยังไม่ตีรัวจัด
หลุมบนกูหลุมบนอะไร ซีรีใครคือซีรี เฮ้ย โอ้ยยังมีน้ำเองเสร็จแล้วเดี๋ยววัวขอแค่ทางเลย ไม่อะไรวะ
เฮีย
โอ้
ไอทิว
มันยิงรัวจังวะ นาย กล้องผมมันเหี้ยมากอ่ะไม่เปิดนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมึงรอกูเลยก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูจะกดไม่ยับเลย
ตอนนั้นเลทไปนิดนึงตอนแรกเรานัดกันเที่ยงครึ่ง
เนี่ยไอ้ยี่พม่าเนี่ยไอ้สัตว์พม่ามึงเห็นไหมพม่ามึงเห็นไหมพม่าอะไรมึงเห็นไหมเนี่ย ตัวนั้นที่ไปทำไมเขาด่าคนเยอะพม่าพวกนี้เนี่ย
โอ้โหไม่เอากูอย่างเดียวเลยวะ
ผมไม่เขาด่าพม่าเยอะแต่ออฟเลยเยอะมาก อยู่ออฟเยอะมากทุกคนช่วยด้วย ไม่ต้องเข้ามานะ
ไม่เข้าไม่เข้า Mobile Legends ใช่ครับ
ดูร้านเนี่ยคือมันเยอะ ตัวเองที่เลย
โอ้โห
เนี่ย โอ้พม่าเอ้ย ด่าแล้วด่าแล้วด่าแล้วพม่าพม่า รอเลยนะน้องเลยเกมเดี๋ยวรู้กัน เกมนี้จะเปลี่ยนเป็นงอยอ่ะ นี่ครับ
ผมได้เอลสูมาแล้วอ๋อเดี๋ยวเล่นด้วยกันครับ รอก่อน ผมกับน้องๆยังติดที่นี่อยู่ ตายดิเฮียมเป็นอะไรไม่ตายอ่ะ
ถ้ามีสี่คนไง
ผมได้เอลสูมาแล้วเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมย้ายค่ายกลับไปเล่น RV อยู่
เออ
รอก่อน
เกินเอาวีดีกว่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนตำแหน่งกูไม่เล่นป่าอะไรเหี้ย กูจะเล่น ออฟกับเมด
ผมมาแวะๆแวมๆเฉยๆ Mobile Legends เดี๋ยวไปเล่น RV กัน
เดี๋ยวไปขึ้นไลน์ใหม่ด้วยนะประเด็นนะ
ไม่ต้องขึ้นใหม่หรอกเอา
ไม่ติดแท็กไปว่า RV Mobile
มันติดได้แค่อย่างละอันไง มันติดสองอันไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเจ้าหน้าที่น่าจะทำได้นะ
แล้วติด
ถอยไป
รู้ผมต้องการฟาร์มละคุณฟาร์มละ
ขอบคุณสำหรับการแชร์ไลฟ์ครับ
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูกดขยับไม่ได้เอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงก็แรงเกิน
มันแรงเพราะมันนำ
ของมันนำอ่ะเกมมันนำอ่ะ
เราอ่ะ
เอาผู้เดียวกูเลยอ่ะ
บอลเก่งกี่
โอ้โห
คนดูผมดูไม่ตีสองทีอะหายเป็นข้อ เอาน้องไหม น้องไหมสวัสดีครับ คิดถึงน้องใหม่เลยเมื่อก่อนต้นไลฟ์ที่ถามหาอยู่บอกน้องใหม่ไม่มาดูไลฟ์ว่ะ งานอ่ะ
เปิด
ก็จบเกมนี้กูจะเปลี่ยนไปเป็น RV แล้วจัด
รออย่างเดียวน้อง
เว้ยเอ้ย
ตัวละครเราไม่พร้อมมีน้อยเกิน
ไม่ไหว
ไม่เพราะเราเป็นพม่าอยู่เว้ยพม่าไม่โยนเกมไม่เอาป่ามาสองตัว
เออพม่าแม่งโยนอ่ะ
มันเอาป่ามาสองตัวไอ้เหี้ยมึงดูดิ
แล้วกูก็แจกด้วย
แล้วไม่ก็แจกด้วยประเด็นอ่ะ
ไม่มาร์คแกะ
คือต้อง
ไม่กูเนี่ยก็แจกด้วยไอ้เหี้ย
มาร์ค
กูเนี่ยก็แจกด้วยไอ้เหี้ย
จริงกูก็แจกนะ แต่แค่โทรมาตามตัวไอ้มาร์คแน่นอน
โอ้โห
ที่แจกไป6แล้วเนี่ย
โอ้โหมันมายืนฟัดคนเดียวเลยเหรอวะเกินไป
ไม่แปลกแกทำไมถึงพม่าดูหนังเยอะเพราะงี้เอง ข้าเข้าใจละ
เพราะกูไปดูวิธีเล่นเกมนี้มาคนคอมเมนต์บอก
พี่ใช่คีราจากเดนโนตไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่นะ
หนึ่งเลยครับคนพม่าแจกไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เขาถามว่าพี่ใช่คีราจากเดนโนตไหม
ไม่ไอ้มาร์กอะไรนะ มาร์คพูดไปดิ
บิง อะไร
ที่มึงพูดเมื่อกี้
พี่อะ มาในฐานะสุดยอดนักพนัน
อะไรวะ
ไม่ได้ทำงานให้ท่านดีโอ
คนพม่าแจกกันนะ มี skill พุ่ง
โอ้ยเฮีย
เห็นหลอดไหมน่ะ
มึงก็แรงเกิน
เห็นหลอดไหมช่วยกินหลอดหน่อย
โอ้บอมแตกแล้วครับ อูตีนไม่เข้าเลยอ่ะ
มาดิ เฮีย มึงเป็นเฮียไม่ตายเออ D O the world ได้ เฮ้ย ยอมอะไรไม่ยอม
ไม่ไหวไม่ไหวว่ะ